Animal Speak สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Animal Speak อีกครั้งครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับ คือคุณหมอสุดหล่อครับก็คือ คุณหมออ้อยครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษของน้องเมฆนะครับ
ครับ
น้องเมฆอยากจะคุยกับคุณหมอครับ
อยากรู้เรื่องกระต่ายครับ เพราะว่าในห้องนี้กระต่ายเต็มเลยครับ
อ่าได้เลย อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกระต่ายบ้างนะ
หมอครับตัวที่วิ่งอยู่ข้างล่างเป็นอะไรครับ
อึ๊บนี่ ก็ตัวนี้สุขภาพดีปกติดีนะครับ ตัวที่อยู่ตรงนี้เป็นกระต่ายสุขภาพดีหมดเลยนะครับคุณแม่เขามาฝากเลี้ยงไว้
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนบางตัวเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เกิดอาการขาหลังใช้ไม่ได้ คุณหมอทำการฝังเข็มแล้วตอนนี้หายแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
หมอครับกรงข้างหลังผมเห็น กระต่ายมันตัวเล็กอะครับ มันเป็นกระต่ายแคระหรือเปล่าครับ
ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่ไม่ใช่กระต่ายแคระนะครับ ข้างหลังนี่เป็นลูกกระต่าย เดี๋ยวหมอปล่อยเข้าตู้ก่อน
ครับ
อ่ะมาเดี๋ยวอุ้มให้ดู นี่ อ่า นี่เจ้าเนี่ยเป็นลูกกระต่ายอายุสองเดือนเองนะครับ ก็เลยดูตัวเล็กนะครับ แต่พอห้าเดือนแป๊บเดียวก็โตแล้วนะครับ
หมอครับแล้วน้องถนอมใจมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ
เพราะว่าแม่ของเจ้าน้องถนอมใจเนี่ยนะครับคลอดลูกมาเจ็ดตัวรวมเจ้าถนอมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็แม่ของเจ้าถนอมเนี่ยไม่ยอมให้นมลูก
ครับ
เจ้าของก็เลยเอาแม่ถนอม ถนอมแล้วก็เพื่อนๆของเขานะครับ มาให้นมที่โรงพยาบาล ก็คือจับแม่ขึง แล้วก็เอาลูกกระต่ายตัวเล็กๆ ตอนนั้นออกมาเพิ่งเพิ่งตัวเล็กใช่ไหมเอามาให้กินนม
ครับ
เอามาให้กินนมแม่ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยงมาเรื่อยๆ แล้วเจ้าถนอมเนี่ยก็โดนแม่เตะเป็นเป็นแผล และเป็นตัวที่เล็กที่สุดในครอก คุณหมอก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวคุณหมอจะช่วยดูแลเจ้าถนอมให้เอง ก็เลยเอาถนอมมาเลี้ยงที่โรงพยาบาล ก็กลายเป็นลูกสาวของหมออ้อยไปแล้ว ตัวนี้นี่คราวนี้กระต่ายแคระเนี่ยนะครับที่น้องเมฆสงสัยเนี่ยจริงๆในในประเทศไทยมีนะครับเขาเรียกว่าสายพันธุ์ เอ็น ดี เจ้าสายพันธุ์ เอ็น ดี นะครับน้องๆเวลาโตขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักตัวที่โตเต็มที่เนี่ยประมาณแปดขีดหรือว่า ศูนย์จุดแปด กิโลถึงหนึ่งกิโลเองนะครับตัวไม่ใหญ่ แต่ในตลาดที่เราไปเดินเล่นตรงสะพานลอยบ้างตลาดนัดขายสัตว์บ้างเขามักจะเอามาหลอกขายเราบอกว่าเจ้าเนี่ยเป็นลูกกระต่ายกระต่ายแคระนะไม่โตแล้วตัวละร้อยสองร้อยนะครับใส่กรงเล็กๆมาเอากลับบ้านได้เลยพวกนั้นเนี่ยเป็นกระต่ายที่เขาเอามาหลอกขาย
ครับ
เป็นลูกกระต่ายที่ยังไม่หย่านมเลยน้องเมฆ ถ้าลูกกระต่ายที่ยังไม่หย่านมแล้วอดกินนมเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะหิวครับ
อ่ามันก็จะหิวใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะกินอาหารเม็ดไม่ได้กินหญ้าเองไม่ค่อยได้ต้องกินนมจากแม่ใช่ไหมครับถ้าเราเอามาเร็วเกินไปเป็นไง
ใช่ครับ
เราผิดไหม
ผิดครับ
เราผิดเนาะนั่นเป็นความที่ไม่รู้ที่เราซื้อมาเรานึกว่าเขาเป็นกระต่ายแคระที่หย่านมแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่หย่านมเลยนะครับน้องๆอย่าไปซื้อกระต่ายอย่างนั้นนะครับเราต้องให้มั่นใจก่อนว่ากระต่ายที่เราจะเอามาเลี้ยงเนี่ยหย่านมหรือยังนะครับโดยกระต่ายที่หย่านมถ้าอายุสองเดือนแล้วเนี่ยตัวเขาจะประมาณนี้นะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆในฝ่ามืออันนั้นเนี่ยคือลูกกระต่ายที่ยังไม่หย่านมสำคัญที่สุดเลยนะครับเราต้องมั่นใจว่ากระต่ายที่เราจะเอามาเลี้ยงเนี่ยเป็นกระต่ายแคระหรือว่ากระต่ายที่ยังไม่หย่านม ถ้ากระต่ายที่ยังไม่หย่านมออกมา กระต่ายตัวนั้นก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะครับอืม
ครับ หมอครับแล้วมีกระต่ายที่ยังไม่หย่านมมาหาหมอไหมครับ
ครับ โอ้โห บ่อยมากเลยครับน้องเมฆคือคนทั่วไปเนี่ยที่เขาไปซื้อกระต่ายมาเนาะเขาเข้าใจผิดว่าเป็นกระต่ายที่หย่านมแล้วแต่จริงๆเขายังไม่หย่านมพอไม่ได้กินนมแม่อย่างที่น้องเมฆบอกเลยเป็นอะไรครับ หิว
ครับ
แล้วก็ป่วยใช่ไหมครับลูกกระต่ายที่มาเนี่ยเหมือนกับไม่ได้กินอาหารมาก็จะเหมือนจะขาดพลังงานแล้วเขาก็น้ำตาลในกระแสเลือดต่ำ
ใช่ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะช็อกเสียชีวิตได้ล่าสุดมาเนี่ยเมื่อวานเองครับน้องเมฆมีกระต่ายตัวแค่นี้ อยู่ในฝ่ามือเนี่ยยังไม่หย่านมเลยยี่สิบกว่าวันมาถึงนี่นะโรงพยาบาลมาถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะน้องเขาก็แบบร้องกรี๊ดแล้วก็ช็อกไปเลย แต่โชคดีมากเลยทีมทีมหมอของเราเนี่ยช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็ให้ยาแล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วก็ให้กลูโคสเข้ากระแสเลือดเขาก็เลยกลับขึ้นมาได้ถ้ามาช้ากว่านี้สักห้านาทีนะโอ้โห น้องคนน้องกระต่ายตัวนั้นต้องเสียชีวิตแน่ๆเลยแต่นี่โชคดีมาก นะครับเราสามารถช่วยเขาขึ้นมาได้
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่ากระต่ายทุกตัวจะโชคดีอย่างนี้นะครับมีกระต่ายหลายตัวที่มาไม่ถึงคุณหมอเสียชีวิตที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับเราจะต้องเลือกซื้อกระต่ายที่หย่านมแล้วนะครับแล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่ากระต่ายที่เราเอามาเนี่ยนะครับแข็งแรงนะครับไม่โดนหลอกขาย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับน้องๆถ้าเราไม่อยากทำร้ายลูกกระต่ายตัวนั้นศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะซื้อลูกกระต่ายตัวนั้นนะครับ
หมอครับแล้ว
ครับ
กระต่ายกลับบ้านไปแล้วมันจะกินอะไรครับ
กระต่ายที่ยังไม่หย่านมก็ต้องกิน
นมครับ
ใช่แล้วและเราจะเลือกนมชนิดไหนดี กินนมกล่องได้ไหมกินนมกล่องที่ขายตามร้านได้ไหมตามห้างได้ไหม
อ่า น่าจะไม่ได้
น่าจะไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยลูกกระต่ายที่ยังไม่หย่านมนะครับน้องๆสามารถทานนมได้หลายอย่างนะครับง่ายสุดที่หาได้ก็อาจจะเป็นนมแพะนะครับหรือว่าเป็นนมสำหรับลูกสุนัขหรือว่าเป็นนมสำหรับลูกแมวก็ได้นะครับเราสามารถเลือกนมเหล่านี้ให้ลูกกระต่ายกินได้นมแมวจะเหมาะสมกว่านมสุนัขแล้วก็นมแพะเพราะว่าโปรตีนสูงกว่านะครับดังนั้นเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าเลี้ยงดูกระต่ายยังไง ให้เขารอด อาหารการกินต้องกินอะไรบ้างนะครับ อาหารการกินเนี่ยดูนี่เลยนี่เห็นไหมที่คุณหมอให้กินก็จะมีหญ้านะครับสำหรับลูกกระต่ายเนี่ยก็จะเป็นหญ้าอัลฟาฟานะครับหรืออาหารเม็ดนะครับนี่อันนี้ก็เป็นอาหารเม็ดนะฮะอาหารเม็ดก็จะเป็นอาหารเม็ดคุณภาพที่เป็นอาหารเม็ดสำหรับลูกกระต่ายเด็กนะครับไม่ใช่ว่าอาหารอะไรก็กินได้มันขึ้นอยู่กับช่วงอายุแล้วก็สายพันธุ์ด้วยนะครับเนี่ยน้องเมฆดูสิเนี่ยเนี่ยกระต่ายสองตัวเนี่ยเห็นไหม
อืมมัน
คนละไซส์เลยใช่ไหมครับอันนี้คือลูกกระต่ายนะครับน้องถนอมใจตัวนี้คือกระต่ายโตแล้วนะครับน้องข้าวตูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์แตกต่างกันอาหารการกินก็แตกต่างกันนะครับ
ใช่ครับ หมอครับวันนี้ผมได้ความรู้เยอะแยะนะครับ ผมขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับ
ได้เลยครับน้องเมฆครับวันนี้เวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้วนะครับหมออ้อยและน้องเมฆขอลาน้องๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak.
Animal Speak